สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่างวิเรื่องทาจะทำการซ่อมในส่วนของแอมป์ขยายเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆครับ มีอาการเสียงแหบเสียงแตกเสียงบี้ โอ้โหมันต้องเป็นที่ VR แน่นอนเลยนะครับก็นี่ครับยี่ห้อนะ ROYAL นะครับ 325S นี่ครับซีรีส์3นะ <laughs> ACDC ด้วย เวลา เปิดเสียงเบาๆแหบ แต่เปิดแรงนี่เสียงแหบจะหายไป ก็หายให้คือข่อยเว้าแน่เครื่องก็ได้ เปิดแห้งก็ยังแหบคือเขา เอามันเสียงแหบนะครับนะไปดู VR กัน VR มีอยู่ข้างในนู่นอยู่ไหนส่องหาหน่อย <laughs> นะครับนะอ่ะจัดไปนะเพื่อนเดี๋ยวเปิดฝาหมุนน็อตออกมานะ โอเคนะครับนะก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเนอะ เปิดฝา ออกมาเพื่อนเอ้ย ตอนเปิดฝาผมตะแคงเครื่องขึ้นนะผมก็เปิดฝา เพื่อนๆระมัดระวังนะครับการเปิดฝาเครื่องนะครับในลักษณะของการแคงเครื่องขึ้นมานะตะแคงขึ้นมานะครับ ก็ไม่แนะนำนั่นเพื่อนเพราะว่าตรงนี้ฮะเพื่อนนะ ตรงโต๊ะแล้วก็ตรงเครื่องเนี่ยมันหนีบหำนะครับเนี่ยมันหนีบหำผมเนี่ยครับโอ้ย หนีบหำพอแกมันแดงๆวะ อู้น้ำตาแตกเลยเว้ย แล้วนะครับโอ้ยน่า เว้าสู่ผู้ใดฟังนะครับนี่เป็นไง มันสิมีไผสนอันยังก็เห็นใจบ่นี่เครื่องหนีบหำนี่เสียก็เอ็นตาซินบ่จ่ายอีกนะครับนะฟัง นะครับ นี่ VR ตัวนี้ อุ้ย สนิมกินแล้วเนี่ย อู้นะครับ เปลี่ยน VR ออกนะครับเป็น VR 100 โอห์มนะตอนนั้นนะถ้าไม่มี VR เอา R 10 โอห์มใส่เดี๋ยวผมจะดำเนินการนะครับในส่วนนี้นะครับนะแค่เสียงมันแหบ
รู้ไหม การใช้สีเขียวในโฆษณา อีกแรงด้วย
เห็นไหมเสียงแตก
โฆษณา save ความรู้สึก รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด
นะครับ เดี๋ยว R ใส่นะครับถอด VR ออกแล้วก็ R ใส่นะ ปฏิบัติการทำลาย อะไร ปฏิบัติการทำลาย มันก็คือบ่เป็นคือข่อยคือ เนาะ โอ้ บ่เป็นคือข่อยคือเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาออกเอาออก งัดออกพี่น้องเอ้ย นี่ละ เอาออกจังซี่ เอา R มาใส่บัดเนี่ย R ที่จะใส่คือตัวต้านทาน10โอห์ม เนี่ย ใส่จากรูนี้ มารูนี้ นะจ๊ะ นี่นะครับน้ำตาลดำๆค่าความต้านทาน10โอห์ม ความคลาดเคลื่อน 5% ตัวเล็กกว่านี้ก็มีตัวใหญ่กว่านี้ก็มีใส่ตัวแค่นี้แหละ มันจังพอดีหูใส่เข้าไปนะครับ ดำเนินการนะครับ ใส่เข้าไปเห็นไหมตัวต้านทานน่ะขาตัวต้านทานอยู่นั่นแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับ ตีก็กะว่ามันจะหลุดจะหลวมแหละแล้วทีนี้เราก็ตัดขาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะ มันก็จะอยู่แบบนี้นะเพื่อนนะ นี่ เดี๋ยวเป่าฝุ่นทำความสะอาดออกแล้วลองเสียงกันดังแน่ๆ ครับนะ เพื่อนครับผมได้ดำเนินการล้างนะครับนะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ก็ สะอาดเนาะ มีจุดหนึ่งที่มีปัญหาอยู่ที่บัดเกย ซ่อมแซมไปนะครับ ก็ นะครับ ก็ต้องทำความสะอาดเดี๋ยวเป่าฝุ่นที่หลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดีกว่าว่าจะใช้งานได้หรือไม่นะครับ เปิดเครื่องนะครับรอเสียงรีเลย์ดังแคลก โอ้ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคแคลกนะครับต้องเปลี่ยนด้วย ไม่แตกนะฮะ ไม่แตกแล้ว เห็นไหม แต่ว่าต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยมันค่อนข้างที่จะคอกแคลก นะฮะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนวอลลุ่มด้วยนะ ก็คืออาการสืบเนื่องต่อเนื่องนะครับมีวอลลุ่มจดจัดเป็น 100K นะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดำเนินการไปนะครับเพื่อนครับ สวัสดีทาคงจากไปครับเพื่อนนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองเรียบร้อยนะครับพวกใหม่พวกอะไรต่างๆนี้ก็ดำเนินการจบเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะในส่วนของเครื่องขยาย Mix Power Mix นะ ROYAL นะครับรุ่น 325 นี้นะครับนะเพื่อนนะดำเนินการไปจนเสร็จแล้ว เครื่องขยายประเภทนี้ก็สามารถที่จะใส่ไมค์ได้หลายรูมีสัญญาณ input ด้วยเป็นที่เป็นเทปเป็นอะไรแต่ก่อนนะแต่ทีนี้ไม่มีเทปนะก็ถ้าเป็นแอปใหม่ๆมาจะอาจจะพิมพ์ว่าบลูทูธอะไรพวกนั้น นะครับ ขยายประเภทนี้เป็น OPT เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยหนึ่งนะเพื่อนในส่วนที่เสียหายอยู่เนี่ย เป็นในส่วนของเอาไปทำเป็นเสียงตามสายนะครับ70โวลต์100โวลต์ นะครับจะต้องมีหม้อแปลงลายลูกด้วยนะเพื่อนนะ ใส่หม้อแปลงลายลูกด้วย นะครับถ้าไม่มีหม้อแปลงลายลูกต่อเข้าโดยตรงก็ ชักจะไม่สมควรนะครับก็จะมีหม้อแปลงลายลูกด้วย ลายลูกทุกวันนี้ก็อยู่ในฮอนนะถ้าเป็นฮอนรุ่นใหม่ๆมาเดี๋ยวนี้เขามีลายลูกในตัวเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ในกรณี ของตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้ต่อใส่ตู้ลำโพงนะเพื่อนนะ2 4 โอห์มเนี่ยครับแล้วก็ตรง16โอห์มเนี่ย8ถึง16นี่ก็เอาไว้ต่อใส่ลำโพงฮอนขึ้นหอกระจายข่าวก็ว่ากันไปนั่นเพื่อนมันจะออกคนละเสียงอยู่นะครับ นี่นะ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับสามารถที่จะมีไฟแรงดันไฟ12โวลต์เข้ามาได้ด้วยนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะเอาไปใช้ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเอาไปทำการประกาศเอาไปทำดีดพิณใส่เวลามือพิณเล่นอะไรตีกลองยาวอะไรพวกนั้นนะก็อเนกประสงค์อยู่นะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับมีพัดลมระบายอากาศด้วยนะครับ วานไปนะครับในส่วนของด้านหลังก็เป็นแบบนี้ผมก็คงต้องจากไปนะพบใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ